สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันศุกร์ที่ หนึ่ง สิงหาคมเนาะ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปผมมีสาระและมีประโยชน์ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์ และแชร์ด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันก่อนใน Time Frame Day เนาะ Time Frame Day ทำอะไรไว้แล้วบ้าง Time Frame Day แท่งเมื่อวานนะครับ ได้มีสิทธิ์ได้มีการยกตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องถูกไหมครับ ยกตัวขึ้น คาดว่าเป็นการมีสิทธิ์ที่จะสร้างจุดกลับตัวก็ได้ หรืออาจจะยกตัวขึ้นทำ high ถูกไหมครับ เคลียร์ volume ฝั่ง sell แต่ไม่ถึงต้านไม่ล่อ sell เพิ่มและอาจจะดึงไส้กลับก็ได้ แต่สุดท้ายแล้วกราฟไม่เลือกที่จะสร้างจุดกลับตัว และไม่เลือกที่จะปิดเป็นแท่งเขียวแบบแท่งเดียวใหญ่ ๆ แต่เลือกที่จะอะไรครับ ดึงไส้กลับ แปลว่ากราฟตอนยกตัวขึ้นมีการเคลียร์ volume ฝั่ง sell มาพอสมควรแล้ว จากนั้นก็จะมาทุบในช่วงข่าวถูกไหมครับ แล้วก็ลงอย่างต่อเนื่องเห็นไหมเป็นการดึงไส้กลับเกือบหมดแท่ง แล้วก็มีเนื้อเทียนเขียวๆหน่อยเดียว เพราะฉะนั้นตรงนี้ต่อให้เป็นแนวรับก็ถือว่าเป็นแนวรับที่ไม่แข็งแรง เพราะอะไรครับ เพราะราคาปัจจุบันอยู่ใกล้ๆแนวรับด้วย เห็นภาพไหมครับ เพราะฉะนั้นมันมีสิทธิ์ที่จะแค่ลงมาหน่อยนึงแล้วก็ชนแนวรับแล้วก็ทุบแล้ว ถือว่าเป็นแนวรับก็เป็นแนวรับที่ไม่แข็งแรง แล้วเดิมทีที่คาดว่ามันมีสิทธิ์ที่จะทุบต่อคืออะไรครับ มันยกมันกดตัวลงมาทำลายรับนี้เรียบร้อยแล้วถูกไหมครับ รับรับของมันเองมันก็ทำลายมาแล้ว รับตรงนี้มันก็ทำลายมาแล้วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นคาดว่ามันมีสิทธิ์ที่จะแค่ยกตัวขึ้นทำไส้แล้วก็กดตัวลง อย่างที่ผมได้บอกไว้ก่อนหน้านี้นะครับพอยกตัวขึ้นแล้วไม่ชนต้าน แล้วดึงไส้กลับ แล้วตอนนี้ปิดแท่งเทียนแบบนี้ มีแท่งเขียวหน่อยเดียว แล้วเปิดแท่งใหม่มาเห็นไหมครับ พร้อมที่จะกดตัวลงชนรับแล้วก็ทุบ ทีเนี้ยการทุบครั้งเนี้ยมันน่ากลัวตรงไหนรู้ไหม การทุบครั้งเนี้ยที่ผมจะบอกคือมันน่ากลัวตรงนี้ ถ้าสมมุติว่ามันเลือกที่จะทุบนะครับ มันไม่ยกตัวขึ้นจากตรงนี้ไปเลยนะ ถ้ามันทุบลงมาชนรับผ่านไส้ แล้วถ้ามันหากว่ามันผ่านไส้มาตรงมาถึงตรงนี้ แล้วมันไม่สามารถที่จะเด้งหรือปิดแท่งเทียนอยู่แถวๆนี้แล้วสร้างจุดกลับตัวตรงนี้ได้ แปลว่าอะไรรู้ไหมครับ แปลว่ามันก็ต้องกดตัวลงมาชนรับนี้ แล้วก็ทุบลงมาถึงโซนนี้ในที่สุด ซึ่งห่างกันอีกประมาณ สี่พัน จุด ซึ่ง สี่พัน จุดนี้อันตรายนะครับสำหรับใครหลายๆคนเนาะ ถ้ายังยิ่งถ้ายังติดไปจากข้างบนอยู่เนี่ย สี่พัน จุด ถ้ามันวิ่งถึงตรงนี้อันตรายมาก เพราะห่างกันอีกอีกตั้ง สี่พัน จุด ซึ่งกราฟมันมีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาถึงโซนนี้ได้ หรือไม่ก็กดตัวลงมาถึงโซนนี้ แปดพัน จุด เห็นไหม ถึงโซนนี้ สี่พัน จุด ถ้ากดตัวลงมาถึงโซนนี้ แปดพัน จุด อันตรายมาก เห็นภาพไหมครับ แล้วทำไมถึงอันตราย อันตรายเพราะกราฟถ้ากดตัวลงมาถึงโซนนี้ได้ คน คนที่มีพอร์ตที่เริ่มทนไม่ไหวแล้วจริงๆ เขาจะ เขาจะทำอะไรครับ เขาจะ hedge จังหวะที่เขา hedge นี่แหละ ถ้าเขาไม่ปล่อยให้พอร์ตล้างไปเลย เขาก็จะ hedge จังหวะที่เขาจะ hedge นี่แหละ แล้วกราฟมันได้มีการสร้าง price กลับตัวฝั่ง buy เนี่ย อันเนี้ย คนเหล่านั้นจะทนไม่ไหว เนาะ เพราะว่าสุดท้ายกราฟก็จะวิ่งกลับไปที่ตรงกลาง ส่วนคนที่ติด buy ก็อยู่ข้างบน คนที่ติด sell ก็กลับมาอยู่ข้างล่างเหมือนเดิม แล้วกราฟไปตรงไหนครับ กราฟก็จะสร้าง price action กลับตัว ฝั่ง buy ยกตัวขึ้นชนต้าน วิ่งมาที่ตรงกลาง คนติด sell ข้างล่าง ติด buy ข้างบน เพราะว่า hedge buy ไว้ข้างบน หรือ hedge sell ไว้ข้างล่างไว้ตั้งแต่แรกแล้ว เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เราจะต้องระวังคือกราฟมีสิทธิ์ที่จะทุบลงมาเยอะมากๆ แล้วกดตัวลง แต่ถ้าหากว่ากราฟจะสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ตรงนี้เลยนะครับ แท่งนี้จะมีการยกตัวขึ้นไปเลย แล้วไปชนต้านทำลายต้านได้ ก็ไม่แปลกใจอะไร แต่ถ้าหากไม่ก็คือกดตัวลงมาชนรับ แล้วทุบลงมา อันนี้คือสิ่งที่กราฟมีสิทธิ์ที่จะทำตอนนี้สำหรับ time frame day เนาะ เพราะว่าอย่าลืม day ตราบใดที่ยังไม่ได้สร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ยังเป็นขาลงอยู่ เพราะ พี เอ กับตัว พี เอ sell อยู่ตรงนี้ของ day เห็นชัดไหมครับ ถูกไหมครับ แต่ถามว่าคาดว่าตอนแรกอ่ะคิดว่าจริงๆแล้วมันอาจจะกดตัวลงมาเนี่ย แล้วมาสร้าง price action กลับตัวเนี่ยต่ำเอก่อนที่จะชนรับนี้ แต่ตอนเนี้ย price action กลับตัวไม่สมบูรณ์แล้ว เพราะว่าดึงยกตัวขึ้นแล้วดึงไส้กลับหมดแท่ง แปลว่ามีสิทธิ์ที่จะลงมากกว่าขึ้น แต่เราก็อย่าเพิ่งรีบที่จะไปทำอะไร จะรีบ sell ตอนนี้ก็อันตราย ถูกไหมครับ จะ buy ตอนนี้ก็กลัวมันจะทุบ เพราะฉะนั้นจะเล่นอะไรตอนนี้ รอให้มันมีการยกตัวขึ้นก่อน ถ้ามันมีการยกตัวขึ้นทำไส้อีกรอบ แต่ไม่ทะลุไส้ของแท่งก่อนหน้า เราก็อาจจะ sell ได้ ถูกไหมครับ เพราะว่าเราคาดว่าถ้ายกตัวขึ้นทำไส้ไม่ทะลุไส้ของแท่งก่อนหน้าแล้วเรา sell สุดท้ายแล้วมันดึงไส้กลับกดตัวลง อันนี้คือการ hedge sell ที่ถูกต้อง ไม่ใช่การ hedge sell ตอนที่มันทุบลงไปหนักๆ แล้วคุณไป hedge sell ตอนอยู่ข้างล่าง ถ้าคุณไป hedge sell ตอนอยู่ข้างล่าง วิธีการแก้ปัญหาของคุณจะยากมาก คุณจะแทบจะไม่มีวิธีที่จะแก้ โอกาสแก้ โอกาสแก้ไม้นี้จะยากมาก ถ้าคุณยิ่งไปไปติด sell อยู่ข้างล่างแล้วด้วย แล้วติดหลายไม้ด้วยยิ่งอันตราย เพราะฉะนั้นถ้าจะ hedge จริงๆ รอให้กราฟมีการยกตัวขึ้นก่อน ไม่ทะลุไส้ของแท่งก่อนหน้า แล้วอาจจะได้ hedge หนึ่งไม้ ถูกไหมครับ เพราะว่าถ้ายกตัวขึ้นไม่ทะลุไส้ แล้วก็ไม่ไปชนต้าน ก็แปลว่าเดี๋ยวมันจะลงต่อ แล้วคุณ hedge หนึ่งไม้สองไม้ไม่ติดอะไร ถ้าคุณติดหลายไม้ ถ้าคุณติดไม้ buy หลายไม้ คุณก็ hedge sell หนึ่งไม้ แล้วดูพฤติกรรม เพราะแล้วสุดท้ายแล้ว แล้วเนี่ยคือต้านอะไรครับ ถ้ามันยกตัวขึ้นชนต้านคือต้านอะไรครับ ต้านสามพันสามร้อยแล้วผ่านไส้ แต่ไม่แต่ไม่ทะลุไส้ของแท่งก่อนหน้านี้ แล้วคุณ hedge สุดท้ายแล้วถ้ามันดึงไส้กลับทำลายต้านสามพันสามร้อยไม่ได้ นั่นแหละนั่นแหละจะเป็นไม้ hedge ที่ช่วยให้คุณอยู่รอดได้นานขึ้น เห็นภาพไหมครับ ไม่ใช่ให้มันกดตัวลงแล้วคุณไป hedge คุณหาจังหวะ hedge ดีๆ จากการที่มันยกตัวขึ้น แต่ไม่ถึงต้าน ถูกไหมครับ เนาะ ถ้าจะ buy รอให้มันมีการทุบลงมาก่อน เพราะตอนเนี้ยสภาพตอนเนี้ยจะ buy อันตราย ถูกไหมครับ อย่าไป buy เพิ่ม อย่าไป buy เบิ้ล รอให้มันมีการทุบลงมา แล้วเราตั้ง buy limit ที่ไส้นี้ก็ได้หนึ่งไส้ เห็นไหมครับ ที่ low ไส้ของมันเองเลยที่มันทุบลงมาเนี่ย เราตั้ง buy limit ที่ไส้นี้ เพราะถ้าหากกราฟมันกดตัวลงมาหาไส้นี้ แล้วมันติด buy ไม้ของคุณ แล้วสุดท้ายมันจะดึงไส้กลับยกตัวขึ้นไปเลย ก็ไม่ติดอะไร แต่ถ้าจะตั้งตั้ง buy limit ตั้งเผื่อไว้สักสี่สิบจุดขึ้นมาหน่อยนึง นะครับ ให้มันกดตัวลงมามีสิทธิ์ที่จะชนมากมากขึ้น แล้วถ้ามันได้ buy limit ขึ้นมาแล้วมันเลือกที่จะดึงไส้กลับไปก่อน คุณก็เอาไม้ buy limit นี่แหละ ที่ติดตายแล้วยกตัวขึ้นไป มีกำไรเพื่อที่จะไป cut ไม้ไม้ข้างบนก็เอาไป cut ถูกไหมครับ ถ้าไม่มีก็เก็บ balance เข้าพอร์ตก่อน ถ้ากราฟมันทุบตัวลงมาใหม่ก็เล่นใหม่แต่หาอย่าแต่อย่าหาไม้ buy จากที่เดิมซ้ำๆไม่ดีนะครับ เนาะถ้ามันกดตัวลงมาให้คุณได้ buy ตรงนี้แล้ว มันยกตัวขึ้นไปให้คุณได้เก็บ balance เข้าพอร์ตก็ได้ หรือให้คุณได้แก้ไม้หนึ่งไม้ก็ได้ คุณก็เก็บไป จากนั้นถ้ามันทุบตัวลงมาไม่ buy ซ้ำที่ตรงนี้ รอให้มันมีการทุบตัวลงมาชนรับทะลุมาหาไส้ข้างล่าง ซึ่งเป็นตรงนี้ แต่ไม่ถึงรับ week แล้วคุณ buy ถ้ามันดึงไส้กลับไปอีก แล้วดูแววแล้วมันจะลงต่อ คุณก็เอาไม้ buy เนี่ยเก็บ balance เข้าพอร์ต หรือไม่ก็ เอาไปแก้ไม้หนึ่งไม้ได้เหมือนกัน นึกภาพออกไหมนึกภาพออกใช่ไหมครับ เนาะเราต้องเล่นประมาณนี้ถ้าเราจะแก้ไม้ ยิ่งถ้าคุณติด buy อยู่ข้างบน คุณต้องระมัดระวังในการออกออเดอร์ อย่าเปิดไม้ buy พร่ำเพรื่อตอนนี้อันตรายมากๆนะครับ เนาะสำหรับ day ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูใน time frame week ก่อน time frame week มีสิทธิ์ที่จะทำอะไร time frame week แล้วล่าสุดลงทุบลงมาอย่างต่อเนื่อง ถูกไหมครับ ยกตัวขึ้นทำไส้แล้วก็ทุบลงมาอย่างต่อเนื่อง วันนี้ถ้าเกิดว่า time frame week เนี่ยเราจะเห็นได้อย่างหนึ่งคือวันนี้ถ้า time frame week กดตัวลงมาเรื่อยๆนะครับ กดตัวลงเป็นแท่งแดงหมดแท่งเนาะ มีสิทธิ์ที่ช่วงข่าว non farm payroll จะบิน ถูกไหมครับ วันนี้วันนี้คืออะไรครับ วันนี้คือข่าว non farm payroll เพราะฉะนั้นมันมีสิทธิ์ที่วันนี้แท่ง week วันนี้ อาจจะ sideway ลงมาหมดแท่ง แต่ไม่ชนรับ จากนั้นค่อยมาดึงไส้กลับช่วงข่าว non farm payroll เพราะอะไรครับ เพราะอย่างหนึ่งคืออาจจะกดตัวลงมาไม่ชนรับสำคัญเพื่อที่ว่าอะไรครับ สร้างระยะไว้บินจำได้ไหมครับที่ผมบอก ก่อนที่มันจะมีข่าวสำคัญข่าวใหญ่ ๆ กราฟอาจจะมีการสร้างระยะเพื่อบิน หรือสร้างระยะเพื่อทุบได้ไหมครับ กราฟทุบลงมาเรื่อยๆแบบนี้ เราคิดว่าอาจจะเป็นการสร้างระยะเพื่อบิน แต่ไม่ชนรับไม่ชนรับสำคัญก็ได้ แต่ถ้าหากว่ากดตัวลงมาชนรับสำคัญก่อนบิน ก่อนที่มันจะมีข่าวเนาะ ถ้ามันมีการกดตัวลงมาชนรับสำคัญนี้ก่อนที่มันจะมีข่าว ชนทิ้งไว้แล้วก็ sideway แล้วก็ยกตัวขึ้น แล้วก็มีการย่ำราคาบ้างมาชนซ้ำแล้วก็ sideway แล้วก็ยกตัวขึ้น อันนี้คาดว่าคือการล่อ buy แล้วเมื่อข่าวมากราฟจะทุบ เห็นภาพไหมครับ เพราะฉะนั้นดูด้วยว่ากราฟมีการกดตัวลงมาชนแนวรับของมันเองไหมแนวรับสำคัญเนี่ย ถ้ามันกดตัวลงมาชนแนวรับสำคัญ แล้วก็เด้งย่ำราคากดตัวลงมาชนซ้ำอีกแล้วก็เด้งหรือไม่ก็ sideway อยู่แถวแถวแนวรับสำคัญเนี่ย คาดไว้ก่อนเลยว่ากราฟจะทุบในช่วงข่าว non farm payroll แต่ถ้ามันกดตัวลงมาไม่ชนรับสำคัญนี้สักที ถูกไหมครับ ถ้ามันกดตัวลงมาไม่ชนรับสำคัญนี้สักที แปลว่าในช่วงข่าวอาจจะดึงไส้กลับหมดแท่งของ week เลย ซึ่งใน time frame day หรือ เอช โฟร์ ก็เป็นการบินไปเลย เห็นภาพใช่ไหมครับ เพราะว่าอะไรครับ กราฟกดตัวลงมาเพื่อสร้างระยะบิน เห็นไหมกดตัวลงมาสร้างระยะบิน เห็นไหมหรือไม่ก็ยกตัวขึ้นไปเพื่อสร้างระยะทุบ ถูกไหมครับ เพราะอะไรครับ มันจะมีต้านสำคัญอยู่โซนข้างบนถูกไหมครับ ซึ่งจะเป็นต้าน day เพราะฉะนั้นการที่กราฟจะบินได้โดยที่ไม่ชนต้านสำคัญแล้วเบรกไปไกลๆ กราฟต้องทุบลงมาเรื่อยๆก่อน แต่ไม่ชนรับสำคัญ เพราะถ้าชนรับสำคัญแปลว่าต้องกดตัวลงไปเลย เพราะฉะนั้นข่าววันนี้มันมีสิทธิ์ที่จะทำสองอย่างสามอย่างคืออะไรครับ กดตัวลงมาช่วงก่อนข่าวอาจจะกดตัวลงมาทำกดตัวลงมาถูกไหมครับ แต่ไม่ชนรับสำคัญนี้ ซึ่งเป็นรับจุดกลับตัวของ week และเป็นรับ day ด้วยถูกไหมครับ ทับซ้อนกัน สร้างระยะเสร็จปุ๊บแต่ไม่ชนรับสำคัญปุ๊บแปลว่าช่วงข่าวมาอาจจะบิน แล้วดึงไส้กลับของ week ไปเลยหมดแท่งก็ได้ ถูกไหมครับ หรืออาจจะทุบลงมาชนรับก่อนล่อ buy แล้วก็ทุบลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy อย่างหนัก เพราะคนที่ตั้ง buy limit หรือ buy ไว้แล้วเขาจะมี เอส แอล ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นกราฟมันมีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาเรื่อยๆก็ได้ แล้วก็ช่วงข่าวมาก็ชนล่อ buy แล้วก็ทุบลงมา จากนั้นทุบลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy เสร็จปุ๊บดึงไส้กลับแล้วยกตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง ก็เป็นไปได้ เห็นภาพไหมครับเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องดูไว้ก่อนว่ามันจะทำไง แต่ถ้ากราฟมีการ sideway มาชนรับแบบวนไปวนมาเนี่ย ชนรับย่ำราคาไปเรื่อยๆ ช่วงข่าวผมมองว่ายังไงก็ทุบ แต่ถ้าหากว่ามันกดตัวลงมาไม่ชนรับมีสิทธิ์ที่จะดึงไส้กลับแล้วบินไปเลยก็ได้ หรือชนรับแล้วกดตัวลงมาเคลียร์ก่อนแล้วค่อยดึงไส้กลับ เป็นไปได้ทั้งสองทาง เพราะว่าชนรับคือการล่อ buy ล่อ buy แล้วต้องเคลียร์ แล้วพอชนรับล่อ buy เสร็จปุ๊บเคลียร์เสร็จปุ๊บมีคน follow sell ถูกไหมครับ มีคน follow sell มีคน hedge sell กราฟดึงไส้กลับยกตัวขึ้น ทิ้งคน sell ไว้ข้างล่างเหมือนเดิม เห็นภาพใช่ไหมครับ อันนี้คือการวิเคราะห์ล่วงหน้า เพราะฉะนั้นพอเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บ เราวิเคราะห์ล่วงหน้าได้ปุ๊บ แปลว่าเรารู้แล้วว่ากราฟมีสิทธิ์ที่จะทำอะไร ถ้ามันมีการชนล่อ buy แล้ว แปลว่าเราจะต้องไม่รีบ buy เพิ่ม รอให้มันกดตัวลงมาทุบให้แรงแค่ไหนก็ช่าง ทุบลงมา คุณก็ buy ที่ไส้นี้หนึ่งไส้ หรือไม่ก็ตั้ง buy limit ไว้เลย เพราะสุดท้ายแล้วถ้ามันทุบลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy เสร็จ แต่ไม่ชนรับไม่ชนรับถัดไปก็คือรับ week ถูกไหมครับ ถ้ามันชนรับ week ก็ให้มันชนไป แล้วคุณก็ไปหาตั้ง buy limit อีกทีหนึ่งก็คือไส้ของ week ตรงนี้ ถูกไหมครับ แต่จริงๆแล้วคุณต้องไปหาไส้ใน time frame ที่เล็กลง เพื่อที่ว่ามันกดตัวลงมาอาจจะไม่ถึงไส้ week อาจจะถึงแค่ไส้ของ time frame เล็กแล้วดึงไส้กลับ แล้วก็หรือไม่ก็สร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy แล้วก็บินขึ้นไปก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะ buy ก็รอให้มันมีการกดตัวลงมา ถ้ามันไม่ชนรับสำคัญนะครับ ช่วงข่าวก็ buy ได้หนึ่งไม้ ก่อนข่าวก็ buy ได้หนึ่งไม้ แล้วถ้าหากว่ามันเลือกที่จะทุบมา คุณก็อาจจะ buy ที่ไส้นี้อีกหนึ่งไม้ ถูกไหมครับ เพราะถ้ามันทุบมา มันก็ต้องเคลียร์ volume ฝั่ง buy ถูกไหม แล้วมันมีสิทธิ์ที่จะเคลียร์ volume ฝั่ง buy ไม่พอ มันมีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาเคลียร์ละเอียดด้วย เพราะว่าอะไรครับ มันมีคนติด buy อยู่ข้างบน เห็นไหมพอพอมันมีคนติด buy อยู่ข้างบนที่อาจจะยังไม่ cut อยู่ กราฟมีสิทธิ์ที่จะเคลียร์ละเอียดก็คือทุบลงมาล่อ buy ด้วย ทุบลงมาล่อ buy ที่ตรงนี้อีกแล้วก็เคลียร์เคลียร์ละเอียด จากนั้นเคลียร์ละเอียดเสร็จปุ๊บอาจจะดึงไส้กลับที่หลัง เพราะว่าอะไรครับทิ้งคน sell ไว้ข้างล่าง มันก็จะมีคน follow sell บ้าง hedge sell บ้างจากการที่กลัวพอร์ตแตกก็ทิ้งคน sell ไว้ข้างล่างแล้วก็ดึงไส้กลับ สุดท้ายคนที่กำไรก็คือคนที่รู้ว่ามันจะทำยังไงแล้วเล่นตามเกม ถ้าไม่ชนรับเรา buy ถ้าชนรับเราก็หาไม้ buy ใหม่ที่ไส้ ถ้าวิ่งมาชนรับต่อ เราก็มีไม้ buy อีกจากไส้ข้างล่าง ติดอย่างมากเราก็ติดแค่สามไม้ไม่ buy พร่ำเพรื่อ เพราะสุดท้ายแล้วถ้ากราฟดึงไส้กลับ เรามีไม้ buy ไปเล่น แล้วเรามีไม้ buy ไปปิด เห็นไหมครับ ไม้ buy ที่เอาไว้ปิด ไม้ buy ที่เอาไว้เล่นเก็บกำไรก็อยู่ข้างล่างก็มี เห็นไหมแล้วพอเราได้อย่างนี้ปุ๊บ สุดท้ายกราฟกลับมาที่ตรงกลาง คนก็ติด sell ข้างล่าง ติด buy ข้างบน ตลาดก็ได้เปรียบตรงที่ว่าตลาดกลับมาที่ตรงกลาง แล้วทิ้งให้คน buy ข้างบนคน sell ข้างล่าง เห็นภาพไหมครับ เนาะ นั่นคือสิ่งที่มันมีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้น เนาะ แต่ถ้าหากวันนี้มันดึงไส้กลับไปเรื่อยๆอย่างนี้แท่ง week นะ ถ้าวันนี้มันดึงไส้กลับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มีสิทธิ์ที่ช่วงข่าวมาจะทุบลงมาก็ได้ เห็นไหมมันเป็นไปได้ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่เข้าข้างตัวเอง เราจะดูตาม เราจะดูตามการวิ่ง เราจะดูตาม price action ของกราฟ ว่ามันทำอะไร มันล่ออะไรไว้เราบ้าง หรือมันไม่ล่ออะไร หรือมันมีสิทธิ์ที่จะเคลียร์ฝั่งไหน เราต้องดูตาม price action ชัดเจน ไม่เล่น ไม่เล่นตามความรู้สึก ไม่เล่นตามอารมณ์ เราดูสภาพตลาดว่าเขาไปทำยังไงอยู่ ถูกไหมครับ เพราะว่ามันมีแนวรับ week ตรงนี้ที่มันยังไม่ได้ถูกชน ถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้ามันกดตัวลงมาไม่ยอมชน แปลว่ามันอาจจะไม่ต้องการที่จะล่อ buy ที่แนวรับนี้เลยด้วยซ้ำ เพราะถ้ามันไม่ต้องการที่จะล่อ buy เลย แปลว่าช่วงข่าวมาก็อาจจะดึงไส้กลับหมดแท่งของ week แล้วบินไปก็ได้ ส่วนใน time frame day และ เอช โฟร์ ก็คือการบินนั่นแหละ แล้วสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้ทั้งสองทาง แต่เวลาเล่นพยายามอย่า อย่าเข้าข้างตัวเอง เข้าข้างอะไรครับ เข้าข้าง price action ดู price action เป็นหลักว่า price action ทำอะไร มันมีสิทธิ์ที่จะทำอะไร ถ้า price action หลักเป็นของฝั่ง buy แล้วคุณคิดว่ามันมีสิทธิ์ที่จะกดตัวลง แต่ไม่ชนรับไม่ล่อ buy คุณก็ต้องรู้แล้วว่าอ่าถ้าไม่ล่อ buy เพิ่ม แปลว่ากราฟก็ต้องยก ไม่ดึงไส้กลับที่แท่งนี้ ก็ต้องทำอะไรครับ ก็ต้องปิดแท่งเทียนที่ตรงนี้แล้วสร้าง price action กลับตัวในอาทิตย์นี้เลย ถูกไหมครับ เป็นไปได้ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นมันมีสิทธิ์ที่จะทั้งทำทั้งทั้งการดึงไส้กลับหมดแท่ง แล้วบินจากการที่เคลียร์ buy เสร็จแล้ว หรือทุบลงมาล่อ buy แล้วเคลียร์ volume ฝั่ง buy ถูกไหมครับ แล้วจากนั้นดึงไส้กลับ แล้วก็ปิดแท่งเทียนอยู่แถวนี้ แล้วก็จากนั้นสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ตรงนี้ แล้วยกตัวขึ้นชนต้าน เห็นไหมเป็นการสร้างแนวรับสูงขึ้นก็ได้ แต่ถ้าหากว่ามันจะทำลายรับนี้ อันเนี้ยค่อยมาคุยกันใหม่อีกทีนึงว่าเราจะทำยังไง ถูกไหมครับ แต่ถ้ามันยังไม่ทำลายรับนี้ ก็ยังไม่เป็นไร เราดูกันตามเกมเนาะ ตาม price action ของแต่ละอาทิตย์ แต่ละสัปดาห์ แต่ละวัน แต่ละแท่ง เอช โฟร์ ดีกว่านะครับสำหรับ time frame month time frame month วันนี้ได้มีการจบแท่งแล้วถูกไหมครับ time frame month ได้ปิดปิดแท่งเป็นแท่งแดงนะครับ แล้วแท่งที่แล้วได้มีการกดตัวลงทำไส้แต่ไม่ทะลุไส้ของแท่งก่อนหน้า แปลว่าไม่ต้องการที่จะเบรกลงอยู่ถูกไหมครับ แล้วมีการยกตัวขึ้นนะครับทำ high แต่ก็ยังไม่ทะลุไส้ของแท่งก่อนหน้าเหมือนกัน แล้วก็ไม่ชนต้านที่เป็นต้าน week และ day เห็นไหมยกตัวขึ้น แต่ไม่ชนต้านสำคัญเห็นไหมครับ มันจะมีต้านสำคัญกำกับไว้อยู่เห็นไหม ยกตัวขึ้นไม่ชนต้านสำคัญที่เป็นต้านจุดกลับตัวใหญ่ ๆ แล้วก็ดึงไส้กลับเห็นไหมแล้วก็กดตัวลงไม่ชนรับสำคัญเห็นไหมแล้วก็ดึงไส้กลับ เห็นไหมครับ มันยังไม่ยังไม่ได้ชนรับสำคัญหรือต้านสำคัญเลยเห็นไหมครับแปลว่ามันมีกรอบรับกับต้านสำคัญเนี่ยอยู่ประมาณ สองหมื่น จุด เกือบเกือบสองหมื่น จุด ซึ่งถ้ากราฟวิ่ง ถ้ามันยังวิ่ง sideway ในกรอบมันก็มีสิทธิ์ที่จะวิ่งราวๆสองหมื่น จุดนี้ได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นทำไมผมถึงให้เผื่อ เผื่อการ เอ็ม เอ็ม ไว้ก็คือไม่ใช่แค่ว่าหมื่นจุด ทนเอ่อพอร์ตทนได้แค่หมื่นจุดสิบไม้ทนได้แค่หมื่นจุด คุณต้องเผื่อไว้ให้มากที่สุดเท่าที่คุณจะเผื่อได้ เพราะว่าอะไร เพราะคุณต้องเข้าใจว่ากราฟทองคำมีสิทธิ์ที่จะวิ่งได้มากกว่าหมื่นจุดในบางวันเห็นไหมครับ บางวันทุบทีหนึ่งหมื่นจุดหมื่นสองพันจุดก็มีเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องเผื่อไว้ให้มากกว่านั้น เพราะว่าอะไรกรอบ sideway ของทองคำตอนนี้อยู่ราวๆสองหมื่นจุด ซึ่งกรอบ sideway เนี้ยอยู่ราวๆสองจุด แปลว่าถ้าคุณไปติด buy อยู่ข้างบน แล้วมันเลือกที่จะทุบลงมาหากรอบล่าง กรอบล่างของของ sideway เนี่ยก็คือแนวรับสำคัญซึ่งเป็นแนวรับ week และ day ตรงนี้เหมือนกันเห็นไหมข้างบนก็เป็นแนวต้าน week และ day ถ้ามันเลือกที่จะทุบจากข้างบน แล้วคุณไปติด buy อยู่ข้างบนทุบลงมา สองหมื่น จุด คุณต้องทนให้ได้ นั่นแหะคือการเผื่อ ไม่ใช่ว่ามันมันทุบมันมันขึ้นไปข้างบนเสร็จปุ๊บคุณมีไม้ buy จากการที่มันกดตัวลงมาคุณก็ buy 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 สุดท้ายพอมันลงมาถึงจุดนี้คุณทนไม่ได้ แปลว่าคุณไม่ได้คิดเผื่อแล้วว่ามันมีตรงไหนที่เรา buy ไม่ได้บ้าง คุณจะ buy ตรงไหนคุณก็ buy อันนี้อันตราย คุณต้องรู้ด้วยว่ากรอบเนี่ยมันวิ่งได้สองหมื่นจุด แปลว่าถ้ายกตัวขึ้นไม่ถึงสองไม่ถึงไม่ถึงต้านไม่ต้องยังไม่ต้องการที่จะเบรกแล้วคุณ แล้วคุณไป follow buy สุดท้ายแล้วถ้ากราฟดึงไส้กลับหมดแท่ง แล้วดึงไส้กลับหมดแล้วกดตัวลงมาที่กรอบข้างล่างด้วย แปลว่าเกือบสองหมื่นจุดนั้นที่วิ่ง แปลว่าถ้า พอร์ตคุณทนไม่ไหว จริงๆแล้วคุณเล่นทองไม่ได้ เพราะว่าอะไรครับ ทองมันวิ่งแรงมาก แล้ววิ่งได้ไกลของกรอบแต่ละ side ของกรอบ sideway แต่ละกรอบ อันนั้นคืออันนั้นคือความอันตรายของทองคำครับ มันไม่เหมือน forex การที่คุณไปเล่นสกุลเงินสกุลเงินมันวิ่งได้น้อยกว่า ในแต่ละวันแต่ละแท่งความผันผวนน้อยกว่า อันนั้นอาจจะปลอดภัยสำหรับคนที่ทุนน้อยมากกว่า แต่ถ้าเป็นทองถ้าคุณไม่ได้เผื่อไว้ คุณไม่ได้คิด เผื่อบริหารพอร์ตไว้แล้วถูกไหมครับ คุณไม่ได้เผื่อทุนไว้ แล้วไม่ได้คิดล่วงหน้าไว้เลยว่าคุณจะทนได้แค่กี่จุด แล้วคุณควรจะเล่นกี่ไม้เพราะคุณควรจะเปิดที่ตรงไหนบ้าง อันเนี้ยมีสิทธิ์ที่จะพอร์ตล้างได้ทุกเมื่อ เห็นภาพไหมครับ เห็นไหมนี่คือกรอบ sideway ของ time frame week day กรอบ sideway ของทองคำที่เป็น time frame ใหญ่ ซึ่งแนวต้านสำคัญของ week day อยู่ตรงนี้ที่ สามสี่สี่สี่ แล้วก็แนวรับสำคัญอยู่ที่ สาม สองหกสาม ห่างกันอยู่ประมาณเกือบ สองหมื่น จุด ซึ่งการวิ่ง สองหมื่น จุดเนี่ยทำให้หลายๆคนได้ล้างพอร์ตแน่นอน ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นคิดเผื่อไว้ด้วยนะครับ ก่อนที่จะเล่นก่อนที่จะออกออเดอร์ ดูทุนคุณให้ดี ตรงไหนควรเปิดค่อยเปิด ยิ่งถ้าทุนคุณน้อยมาก คุณก็ควรที่จะรอให้มันมีการกดตัวลงไปหาโซนสำคัญ ที่คุณคิดว่าจะ buy ได้คุณค่อย buy เพราะว่าถ้าคุณน้อยคุณบริหารพอร์ตยาก คุณมีสิทธิ์ที่จะโดนลากเยอะ แล้วคุณมีสิทธิ์ที่จะแก้ไม้ได้ยาก คุณก็ต้องรอที่จะให้มันวิ่งลงไปหากรอบข้างล่างก่อน หรือมีการกดตัวลงไปชนรับผ่านไส้ ถูกไหมครับทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับ แล้วคุณค่อย buy จากนั้นคุณค่อยดูว่าคุณจะเล่นยังไง ไม่ใช่ว่าไปไล่ buy ตอนที่มันทุบไปไล่ sell ตอนที่มันบินไม่เอานะครับ แบบนี้อันตรายเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นแบบคุณ คุณจะ sell คุณต้องรอให้มันมีการยกตัวขึ้นไปทำ high แค่ไหนก็ช่าง จากนั้นสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell ที่สำเร็จสมบูรณ์เสร็จปุ๊บเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นไม่ถึงต้านคุณค่อย sell อันนี้คือสำหรับคนที่ทุนน้อย แล้วมีการบริหารที่น้อย ก็อย่างเช่นถ้าเป็นฝั่ง buy ก็คือให้มันมีการชนกดเอ่อเลยรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับ จากนั้นสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy เห็นไหมยกตัวขึ้นชนต้านทำลายต้านได้ เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงมาไม่ถึงรับ เราก็จะ buy อันนี้คือสำหรับคนที่ทุนน้อย เพราะว่าคุณไม่สามารถที่จะเล่นแบบเสี่ยงแบบคนปกติได้ที่เขามีทุนใหญ่ คนที่เขามีทุนที่หนาพอเขาสามารถที่จะเล่นได้โดยที่ตอนที่มันทุบลงมา อาจจะมีการ buy ที่ก่อนหนึ่งรับสำคัญหนึ่งไม้ ชนรับชนรับถัดไปก็มีอีกหนึ่งไม้ ชนรับถัดไปก็มีอีกหนึ่งไม้ เขาจะเล่นสามถึงสี่ไม้ แล้วอาจแล้วกราฟอาจจะมีการกลับตัว จากนั้นถ้ามันยกตัวขึ้นทำลายต้านได้ปุ๊บเขาก็มีหวังที่จะเขาจะไปแก้ไม้ที่เสีย แล้วก็จะมีไม้ที่กำไรจากเกือบปลายไส้ก็ได้ เห็นภาพไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาจะเล่นคุณต้องดูคุณต้องคำนวณให้ดีเนาะ แล้วจริงๆแล้วคุณเชื่อไหมครับ คนที่มีพอร์ตที่สามารถทนได้เป็นสิบสิบไม้ แล้วทนได้หลายเป็นหมื่นจุด เขาเล่นจริงๆเขาก็ไม่เล่นหมดสิบไม้ อย่างมากเขาก็เล่นแค่ห้าไม้เต็มที่เลย เพราะห้าไม้นี้ถือว่าเยอะแล้ว ถือว่าคุณไม่ได้ดู price action แล้วคุณเปิดไปเรื่อยๆ ถ้าเกินห้าไม้นี่คือการเปิดไปเรื่อยๆ ซึ่งอันตรายกว่าตัวคุณมาก เนาะนะครับ ฝากไว้ให้คิด ฝากไว้ให้ทำการบ้านด้วยนะครับสำหรับเรื่องนี้ เพราะว่ามันอันตรายมากที่คุณจะเล่นโดยที่คุณไม่ได้คำนึงถึงอะไรเลยเนาะแล้ว time frame day ก็อย่างที่บอกชัดเจนก็คือมันดึงไส้กลับแบบนี้มันมีสิทธิ์ที่จะทุบลงมาชนรับแล้วทุบลงมาก็ได้ แต่ถ้าหากว่ามันจะสร้าง price action กลับตัวตรงนี้ให้สมบูรณ์ก็ไม่แปลกใจอะไร เพราะเห็นไหมครับ แท่งนี้แท่งล่าสุดนี้ได้มีการกดตัวลงทำไส้แต่ไม่ชนรับ แล้วยกตัวขึ้น ถ้ามันจะยกตัวขึ้นไป แต่ไม่ชนต้าน ก็แปลว่าเราอาจจะต้องหาไม้ sell แต่ถ้ามันมีการยกตัวขึ้นไปเรื่อยๆ โดยการที่มัน sideway ขึ้นไปเรื่อยๆ จนไปหาแนวต้าน อันนี้ไม่ต้องหาไม้ sell แล้วนะครับ ถ้ากราฟมัน sideway ไปหาแนวต้าน แปลว่ากราฟมันล่อ sell คุณจะต้องไม่ sell แล้วไม้ buy คุณถ้าติดอยู่ข้างล่างอยู่ แล้วคุณมีไม้ buy อยู่ข้างล่างอยู่นั่นน่ะจะเป็นไม้ buy ที่ดีเนาะเราจะไม่ไป sell พร่ำเพรื่อแล้วนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะกราฟมันมีสิทธิ์ที่จะยกตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องก็ได้ แต่ต้องดูพฤติกรรมว่ามันจะ sideway ขึ้นหรือเปล่า ถ้ามันมีการ sideway ขึ้น แล้วสุดท้ายแล้วมีจังหวะหนึ่งที่มันมีการกดตัวลงมานะครับ ทุบลงมาเพื่อเคลียร์แต่ก็ยังไม่ชนรับ คุณก็จะหาไม้ buy ได้เพิ่มด้วยด้วย แล้วก็เอาไม้ buy นั้นไปแก้ไม้ข้างบนซะนะครับเนาะสำหรับ day ก็ประมาณนี้ แต่จริงๆแล้ว time frame เอช โฟร์ ทำไว้แล้วทำอะไรไว้แล้วบ้างที่เราเห็น time frame เอช โฟร์ เดิมทีได้มีการสร้าง position กลับตัวฝั่ง buy ที่สำเร็จและสมบูรณ์แล้วเห็นไหมครับ ชนต้านในแท่งที่ สอง แล้วทำลายต้านได้ แต่แค่ยังปิดเนื้อเทียนไม่ได้ ถูกไหมยังสร้างเนื้อเทียนได้ไม่สำเร็จ มาสร้างเนื้อเทียนสำเร็จในแท่งที่ สาม จากนั้นตรงนี้ได้มีการสร้าง position กลับตัวฝั่ง sell ที่ไม่สำเร็จ แต่สมบูรณ์ในแท่งที่ สอง คาดว่าเป็นการกดตัวลงมาเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง sell เอ้ยไม่ใช่กดตัวลงมาเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง buy แต่เป็นการ sideway ลงมา เพราะฉะนั้นการ sideway ลงมาแบบนี้เราคาดว่าอาจจะต้องมีการทุบลงมาก่อนให้เรา buy เราถึงจะ buy แต่ถามว่าตรงนี้ buy ได้ไหม buy ได้ครับ เพราะว่าถ้าถ้ามันจะกลับตัวจากตรงนี้ยกตัวขึ้นไปเลย ผมก็ไม่แปลกอะไรไม่แปลกใจอะไรถูกไหมครับ แต่ตรงนี้คือตามการที่ทำ frame H โฟร์ กดตัวลงมาเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง buy ก่อนที่จะบินขึ้นไปใหม่ก็ได้ แต่ก็ระมัดระวังเพราะมันมีสิทธิ์ที่จะทุบลงมาชนรับ แล้วก็ทุบลงมาอีกก็ได้นะครับ เป็นไปได้ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นจะออกออเดอร์ก็ออกอย่างระมัดระวังเผื่ออะไรไว้ด้วย คิดเผื่อไว้ด้วยบริหารความเสี่ยงพอร์ตทุนอะไรไว้ให้ชัดเจนนะครับ จะออกออเดอร์ที่ไหนดูให้ดีเนาะแล้วถ้าหากว่ามันมีการยกตัวเนี่ยถ้าคุณ buy แล้วมันมีการยกตัวขึ้นไปชนต้านได้ทำลายต้านได้ หรือถ้าจะให้ดีกว่านั้นก็คือชนต้านชนต้านได้ ทะลุไส้ได้แล้วไปปิดแท่งเทียนอยู่เหนือไส้แปลว่ามันคือการที่ชนต้านก็คือทำลายต้านได้ แล้วก็ปิดแท่งเทียนสำเร็จ อันนี้จะดีมาก เพราะถ้าขึ้นได้จะขึ้นได้อย่างแข็งแรงแล้วขึ้นได้แรงมากเนาะแล้วถ้ามันชนต้านได้ทำลายต้านได้ แล้วทำลายไส้ได้เสร็จปุ๊บมันมีสิทธิ์ที่จะเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงทำไส้ แล้วก็เบรกขึ้นไปหาต้าน day แล้วก็ต้าน day ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็เป็นต้านจุดกลับตัวของ เอช โฟร์ แล้วก็ตรงที่เป็นต้านที่มันทุบลงมาของ เอช โฟร์ แปลว่ามันมีสิทธิ์ที่จะเบรกไปแล้วเบรกไปแรงด้วย ยิ่งถ้ามัน sideway ไปหาแนวต้าน สาม แนวต้านนี้นะครับเนี่ยต้านที่มันทุบลงมาของ เอช โฟร์ ต้าน day แล้วก็ต้าน day เนี่ยถ้ามัน sideway ไปหาแปลว่าต้านสามต้านเนี่ยไม่ไม่เอ่อจะกลับมาไม่แข็งแรง แล้วถ้าการที่มันกลับมันไม่แข็งแรงปุ๊บกราฟก็มีสิทธิ์ที่จะเบรกไปเลยก็ได้นะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับ time frame เอช โฟร์ day week วันแล้วก็ month วันนี้ผมก็บอกไว้ครบแล้ว เพราะฉะนั้นระมัดระวังในการออกออเดอร์ด้วย ดูให้ดีก่อนที่จะเปิดออเดอร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดคอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้และสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ